สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนได้อพี่น้อง
อ๋อสบายดีเด้อ มาหลินน้ำกาหน้าเด้อ สบายดีเนาะ
<laughs> เพิ่นว่าเมื่อเฮือนยอดตกพี่น้อง <laughs> ก็เลยมานั่นก็สิให้เพิ่นมาปรับดินซอยแล้วมื้ออื่นแล้วสิเทพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทรายก็จักสิพอหรือบ่เออ โอ้ยเจ็บเลย เตะตะปู เด้อพี่น้อง นี่ตาอ้นก็ไปสั่งปูนมาลงแล้วพี่น้องเอ้ย จำนวนยี่สิบสอบเด้อพี่น้อง ยี่สิบเป๋า ยี่สิบเป๋า ได้แล้วปูนก็ยังเหลือให้แหกับทรายพี่น้องเอ้ย
รู้นะเธอนาเฮือนนะ
กระตกสุภาพก็ซื้อมักโมมานั่งกินพี่น้องปาดปาดคักดูโดดตัวนะ
ฮะฟังหา ขอภาพเป็นลุยเลยเนาะยุบเลย
<laughs> กินแบบเอาบ่วงตักกินเลยเด้อพี่น้อง อ่าไปหนึ่ง ซาวสอบเด้อพี่น้อง ปูนตาสร้าง ทีมงานก็คนแล้วเด้อพี่น้องซาวสอบ ซาวสอบ อิหยังก่อนกินนะ <laughs> แม่น้อง
สิลงลุ่มก่อน
ลงลุมก่อนบ่ อ๋อสิไปมอบคือ
ไปขึ้นเฮือนใหม่ลุงวะเนี่ย
มอบเพื่อนให้เราเนาะ
เข่าเด้อพวกเจ้าค่ะเด้อ
ฮะ
จะติดเข่าเด้ออารมณ์
ทิปข่าวกำยัง
อันนั้นกับเบี้ยอันนั้นอยู่ตู้เย็นอันเก้าขวดอันเบี้ยเรือหัน
เออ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 
มันขึ้นเงินใหม่ให้เรา
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพื่อนใหม่เนาะเอาก็ต้องมีเหล้ามีเบียร์ของธรรมดาเนาะฮีตของเรา
เลยชื่ออันนั้นแน่น้ำก้อนเด้อสองสามถุงลงไปฮะ
ได้ได้ ถ้าตาอ้นมาก่อน
เออ
ลงมาผมจะลงไปก่อน
แล้วก็มาเลยเปล่าแล้วลงรถเด้อ
แม่
ลงข่าว แล้วพัก
เออเออ
เอาข้าวคั่วเลยเด้อ ข้าวคั่วแล้วก็มาพริกป่น
เขาคั่วมักเพชรป่นเนาะ
แม่ข้าวคั่ว
เขาคั่วมักเพชรป่นติ๊บเข่าน้ำก้อน แล้วก็ เบียร์เพิ่นใส่เย็นในตู้สี่แก้วเด้อพี่น้องบ่เก้าแก้ว เด็กๆซอยไหนไว้
เห็นยัง
เทม ขนซ้ายมันน่ะจักสี่ห้ารถนี่มาใส่วัง
ผมได้วะ
<laughs> เออ
มามาสั่งให้
จะนอนจึงลงไปนำเดี๋ยวเขา
พับพื้นซอยกันก็ได้
อ่ะ
เพื่อนเพื่อน เฮ้ยส่วน
ขนเบิดนะทรายนะ ลูกน้องก็ตักทรายเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกาน้า สิได้เทแล้วมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันได้เทมื้อนี้ก็แห่ทรายก็ยังมาบ่ ครบพี่น้อง มื้อนี้ให้มาแต่เช้าเด้อ มาอยู่ทรายซอย
โอเค ไปเกดู
เทเต็มอยู่เทบ่หลายดอกประมาณ ฮอดต้นติส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสิบห้าลูกเนาะสิบห้าสอบ สิบสอบพี่น้องเอ้ย สิบสอบประมาณนี้ละ วะแล้วเนาะสิบสอบเนาะผ่ามื้อเนาะเทโลต้น
เรียเดินเนาะ เฮ้ยเป็นไงไปเลี้ยงเลยนะ
เออเทโล เพราะนะพื้นมันยังสูงกว่าพี่น้อง คันเฮาเทลาก็เปลืองปูนหลายพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้มีรถใหญ่เด้ ส่วนที่เทหนาๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ กับสารเหล็กหนาก็น่าก็อธิบายเพราะว่าเขาสิเอารถรถใหญ่เหยียบแบบว่าเฮาสารเหล็กหนาๆเออมันบ่เป็นหยังดอกรถจักรรถวีโก้เหยียบก็ธรรมดาพี่น้อง ก็สิแตกร้าวดำน้อยพี่น้อง ก็สิให้แนะ เพราะว่าเรือนเฮาก็บ่มีรถบรรทุกใหญ่ๆ ก็บ่ได้ สานเหล็กสานตะนาง มีแต่ เทธรรมดาแหละพี่น้องคือแบบนี้ล่ะ บ้านมื้ออื่นแล้ว มื้อนี้ให้ตาอ้นอันนั้น ตำบักหุ่ง
โอ้มืออื่นก็ได้
<laughs> แม่น <laughs> เพราะว่าจักหน่อยก็สิขึ้นไปนั่นพี่น้องเอ้ยมอบเพื่อนให้ลุงคำผง ไป ไปกินลาบซี้นที่ไปน้อยเฮ็ดใน จัดงานนั่นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ให้น้องๆ ขนทรายก่อน อ๋อพอวันก็ ไปน่ะเนาะ
ลงไปแล้วแล้วเหรอไป
เออ
อ่ะ ทำได้หนึ่ง
ลงไปอยู่บ่น้ำกันเด้คำพูดเพิ่น
เออเออเออ
ไปบ่ทุกคนนี่แหละ
ไปคือเพื่อนใหม่วะ
เออขึ้นมอบเพิ่นให้เพิ่นขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนใหม่ มอบเฮือนใหม่
มอบให้เพิ่นแล้วก็ มี องค์การจัดตั้งทางบ้านเพิ่นผู้ผู้พูดไปนำ ไปบอกเพิ่นว่าเออเดี๋ยวนะนะแล้วลงไป
อ๋อ เออ ถ้าตะอ้นมาจักหน่อยก่อนพอดีมีคนทรายแล้ว
เออ สบายดี <laughs> น้องลืมไปแล้วโอ้ย
<laughs> พอวันเพิ่นก็เลยลงไปก่อนเลยเนาะ
ลืมที่ว่าบ่ได้ถ่าย ไปก่อนเด้อ
<laughs> อ่า ยังในกระตารถนะ <laughs> ไปเลยพี่น้อง กองกองแกงๆไปละ
อากาศตัวตัว
ฝรั่งก็ยังเฮ็ดเวียกนำบักลี่บ่ต้น
เออ
อืม
เพิ่นสมปูนในอ้ายนั่นแหละอ้ายเพิ่นสาบเด้เออบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดบัว
บัวยังบ่แล้วเด้อพี่น้องฝรั่ง
บัวหมดลังเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ้าซอยกันเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเอาทรายมาปรับพี่น้องเอ้ยว่าละมื้ออื่นละเทสิบลูกประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อขอเฮ็ดไปพี่น้องระดับเด้อพี่น้องระดับระยะเอาเทประมาณ หกเจ็ด เซนพี่น้องนี่ก็แม่นตะปูคอนกรีตที่ตอกไว้พี่น้องสุดแล้วนะฝั่งนี้คือกันพี่น้องเอ้ยตาอ้นก็ไปสั่งทรายมาเด้อพี่น้องหินทรายกับแหน
เอาหนุ่มๆสามหนุ่มเพิ่นก็ได้มาปรับอันนี้ไปสั่งอันทรายสั่งอันนี้เขาก็บอกเอามาซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขาเลือกตั้งก็เลยเขาบ่มาส่งได้แต่ปูนปูนก็เอามาแล้ว
ไม่สั่งไม่ใช่
โอ้
แก่เนาะ
บอกบอกกุ้งคลิปเจ้าแล้วแล้วได้นี่
ดีพี่น้อง
<laughs> เด้งแล้ว
ตามมีโฆษณาอยู่
บ่
แสดงว่าไม่ได้กินเน็ตนะเนาะ
<laughs> บ่ <laughs> สิเททั้งหน้าทั้งนี่แล้วก็ผู้แลยาวไปฮอดติดหัวพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดขันหมองทางหมองรถจักรนี่เฮ็ดซื้อบล็อกมาอีกคืออันฝั่งนี่แหละทางนี้ก็สิปลูกหมดต้นหมอกต้นไม้หั่นล่ะพี่น้องแล้วก็สิเทอันยาวมาพี่ฮอดนี่จำหัวพุ่นละมันจะบ่เป็นขี้ตมแล้วก็เพิ่นปรับแต่ว่านนี่จนมาฮอดมื้อนี้ <laughs> ยังบ่แล้ว <laughs> โพดเลยได้พี่น้องเอ้ยกาหน้าปรับนี่
มาตรฐานได้สร้างมันมาตรฐานโลก
อืมสร้างมาตรฐานบอกก็เลยดนแน่เนาะ
มาตรฐาน
<laughs> ปรับหน่อยหนึ่งแล้วก็จงไว้ตัว
แต่ระดับที่หนึ่ง
ปูนนี่เอ้ยกะว่าบ่พอดอกสาวสอบนี่
คือนายเช่น
ยังห้าเซนหกเซนบ่ได้สิบก็บ่ได้
อ๋อ
บ่ห้าเซน
เช่นนะ
ยังได้ซื้ออีกสิบสอบพุ่นแหละ
ข้างนอกกูบอกเออ
อืมฮอดนอกพุ่นได้
โอ้ข้างนอกกูพ่อเนาะ
อันนี้ก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งในคำบุกกัวเลยเฉพาะเลยนะ
อืม มาแล้วมาแล้วง่วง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 
เออเออเออ
คือว่าเขาว่าตอนบ่ายสิมาส่งให้เพราะว่ามาส่งแล้วเนาะ
นี่เป็นมือใหม่อยู่แล้วสะ เขาว่าที่มาส่งบอก
มันนี่ก็น่าเพิ่นสิมาเฮ็ดหมองล็อกกอนด้านหลังเด้อพี่น้อง โอ้ยระวังเด้อเฮ้ย
ตอกมือพี่น้อง ตอกน้ำน้ำเอา
ระวังเด้อ มือไข่เด้อ เจ็บแท้เด้อคนตีตอกมือ เฮ็ดอันล็อกแล้วเฮาสิอัดทางด้านหน้า แล้วมาล็อกด้านหลังนะ
แบบนี้เนาะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออัน พอวัน ฟ้าวอยากให้ลงไปอันเทียงพ่อใหญ่นั่นแหละเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า